บทสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ เก้า จบ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ
สาธุ สาธุ สาธุ